Voice Memo นิทรรศการ The Reflections of Our Imagined Realities ผม Nattakorn Choonhavan วันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2567 เวลา 1 ทุ่ม 5 นาที สถานที่สตูดิโอ ผมชื่อเล่นว่ามิก ปัจจุบันเป็น Founder Designer ของ Middle M Jewelry และก็เป็นผู้ที่มีความหลงใหลในการถ่ายภาพ The Reflections of Our Imagined Realities พูดถึงสรรพสิ่งและมนุษย์ที่ย่อมมีสองด้านเสมอ ซึ่งเปรียบได้กับสิ่งที่เราเห็นและภาพสะท้อนของมัน ที่เมื่อเราได้สัมผัสนานๆและตีความ เราก็อาจจะได้ข้อคิดใหม่ๆ หรืออาจจะนำไปสู่การหาปรัชญาใหม่ๆ จากสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกัน ที่มาของนิทรรศการนี้ก็คือการที่ผมอยากจะจัดนิทรรศการของ Conceptual Jewelry ที่สามารถผสมผสานกับรูปถ่ายของผมได้อย่างลงตัว จนได้บทสรุปว่าอยากจะให้รูปถ่ายเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของการออกแบบชิ้นงานทั้งงานเครื่องประดับและงาน Art Installation นิทรรศการนี้มีความสำคัญกับผมมาก เพราะว่าเป็นนิทรรศการครั้งแรกที่ได้แสดงผลงานทั้งเครื่องประดับที่เป็น Conceptual ภาพถ่ายกล้องฟิล์มที่หลายๆ คนยังไม่ทราบว่าผมชอบถ่ายรูปเลย และยังมี Art Installation ที่ถือว่ามีความท้าทายเพราะผมไม่เคยทำมาก่อน คือผมมีไอเดียว่าอยากจะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาพถ่ายแล้วก็งานจิวเวลรี่เข้าด้วยกัน เราพูดคุยกันเรื่องภาพถ่ายของผมและตกผลึกกันว่าภาพถ่ายของผมเนี่ยมักจะมีเรื่องของเงาสองด้าน เงาสะท้อน โลกสองด้านหรือมากกว่านั้นในภาพเดียวกัน แล้วก็จะมีสิ่งที่ตรงกันข้ามเสมอ เลยคิดต่อไปว่าเราจะสามารถต่อยอดจากภาพแนวนี้ให้ชัดเจนขึ้นได้อย่างไร เพื่อค้นหาความหมายและนำไปทำเป็นจิวเวลรี่ต่อ ซึ่งพี่โบก็ช่วยเสนอว่าให้ผมลองทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือการทำ Art Sculpture ซึ่งผลิตมาจากวัสดุเดียวกับเครื่องประดับ แต่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้เป็นชิ้นหลักของงานนี้ Process ของการทำชิ้นงานครั้งนี้ค่อนข้างแตกต่างจากที่ผมทำอยู่ปกติ โดยผมเริ่มจากการออกไปถ่ายรูปสิ่งที่ชอบ จากนั้นผมและทางทีม Saratta ก็จะมาช่วยกันเลือกรูป แล้วก็จะดึงสิ่งที่ชอบจากรูปนั้นออกมาเป็นดีไซน์ของเครื่องประดับและชิ้นงานศิลปะ สำหรับงาน Art Installation ที่มีชื่อว่า The Reverse Worlds in Between the Lotus Shadows พูดถึงวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุดของการเวียนว่ายตายเกิดจากแนวคิดของศาสนาพุทธ โดยชิ้นงานนี้ออกแบบให้ผู้ชมได้มองลึกลงไปในเงาสะท้อนใต้ตัวงาน ทุกคนก็จะเห็นเป็นภาพของรากไม้ที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดจบ นอกจากนี้ยังได้ผสมผสานกับ Greek Mythology ในเรื่องของ Lotus Eater ที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตตามกิเลสของมนุษย์ที่มากเกินไป จนทำให้ลืมความหมายที่แท้จริงของความสุข The Encounters of Maya's Truth เป็นงานที่มีหน้ากาก2ชุดออกแบบมาให้ผู้ชม2คนได้มามองตากันผ่านตัวหน้ากาก โดยคอนเซปต์มาจากคำพูดที่เราชอบพูดว่าคนเราชอบใส่หน้ากากเข้าหากัน เพราะเราจะเสแสร้งเป็นใครก็ได้ แต่ถ้าเราตีความอีกแบบก็คือเมื่อเราใส่หน้ากากแล้ว เราก็จะสามารถเป็นตัวของตัวเราเองได้มากที่สุด รวมถึงเราจะสามารถซื่อสัตย์กับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกัน งานชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหน้ากากชุดเกราะของทหารกรีกในเทพนิยาย ซึ่งทำจากทองเหลือง มีความหมายของพลังและการป้องกัน แต่เมื่อคนเราสวมใส่ทองเหลืองเหล่านี้ ก็จะทำให้มันเป็นสองความหมายขึ้นมาทันที ผมได้ให้ผู้ชมสองคนที่สนิทกันมากมาเป็นส่วนร่วมของงานชิ้นนี้ ผลที่ได้คือพวกเขาบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะถึงจะนั่งอยู่กันไม่ไกลมาก แต่ก็ไม่สามารถสื่อสารอะไรกันได้เลย รวมถึงพวกเขาก็ไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าอีกคนคิดอะไรอยู่ งานนี้ก็มีความยากทั้งว่าเราจะทำยังไงให้ผู้ชมเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับงานนี้มากที่สุด รวมถึงการติดตั้งงาน2ชิ้นนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆเลย
Feedback ระหว่างการจัดงาน ทุกคนก็จะชอบคอนเซปต์ของชิ้นงานต่างๆ ที่มีความลึกซึ้ง แล้วก็มาจากหลายแขนง เช่นแนวคิดของศาสนาพุทธ ในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็ยังมีเรื่องตำนานเทพนิยายกรีก เรื่องของ multiverse ทุกคนก็จะชอบที่ผมเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำชิ้นงานแต่ละชิ้น แล้วก็รวมถึงความพิถีพิถันในการทำเครื่องประดับ
ผมได้รู้ว่าเมื่อเราเริ่มศึกษาเรื่องต่างๆอย่างเข้มข้น ก็จะทำให้เราเกิดไอเดียและแรงบันดาลใจใหม่ๆได้ง่ายขึ้น ในความคิดของผม ความรู้ที่มากขึ้นจะสร้างกรอบจินตนาการที่กว้างขึ้นได้เช่นกัน